ปัญหาข้อขัดแย้งหรือข้อพิพาทภายในหมู่บ้าน
สวัสดีพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศ
ก็ใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านในการไกล่เกลี่ยแก้ไขปัญหา โดยยึดกฎระเบียบข้อบังคับหมู่บ้านเป็นสำคัญ การพัฒนาที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านโนนกอก
บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง
หมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอำเภอเมืองอุดรธานีนั้น มีผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม สามารถเป็นต้นแบบ เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน ชาวบ้าน ผู้นำศาสนา โรงเรียน ส่วนราชการทุกภาคส่วน ตลอดจนภาคีการพัฒนาอื่น ๆ ที่เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคนให้เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาหมู่บ้าน ทำให้การพัฒนานั้นเป็นไปด้วยความยั่งยืน บ้านโนนกอกหมู่ที่ 18 ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
ครับขอเสียงปรบมือสวดๆนะครับนี่คือผลงานนะครับที่เห็นเป็นที่ประจักษ์ของชุมชนโนนกอกของเฮาพี่น้องผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงจะ คงจะเห็นนะครับผลงานของชุมชนโนนกอกและในขณะนี้อยู่บนเวทีก็คือทีมงานของชุมชนโนนกอกครับขอเสียงปรบมือนะฮะดังๆให้กับถือว่าเป็นคณะกรรมการฝ่ายจัดงานมือนี้ครับขออนุญาตแนะนำนะครับท่านผู้ใหญ่อภิชาติคุณบัวไขครับขอเสียงปรบมือนะครับจากอดีตผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านดีเด่นผู้ใหญ่บ้านหนองนาคำ คุณพ่อคำตาลาพุทธครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่18คุณแม่คำตาลา
บรรยากาศคน มางานพี่น้อง
แล้วก็คุณชัยพงศ์บริการคุณนี้
เลย
คุณพ่อ
พี่ไปเล่นบอ
แล้วก็ดีใจนะครับที่ เป็นวันนี้นะครับแล้วก็ เรื่องนะครับ ที่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้ามาแม่นผมผู้เดียวครับผมก็จะมีพี่น้องมีพ่อผู้ซอยแม่ผู้ซอยพ่ออบตและก็คณะกรรมการครับและก็พี่น้องในบ้านของกองทุกท่านตำบลหนองนาคำตำบลหนองนาคำทุกท่านที่ผลักดันให้ผมได้เป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมและก็ผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำนะครับ และก็ปีนี้นะครับเราได้เฮ็ดบุญกฐินนะครับ แล้วก็บอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ มีความผูกพันนะครับกับบ้านโนนกอกแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ แต่สั่งหมอลำบริเหตุสัญญาครับ บริเหตุสัญญาบอสแล้วก็มาให้ครับมาให้กับมือนี้นะครับ ผมฝากนะครับว่า พวกผมตั้งใจเฮ็ดบุญกฐินนี้ขึ้นมาเพื่อจะหาเงินสร้างวัดนะครับสร้างวัดขึ้นมาให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเข้าได้สนุกสนานได้ม่วนซื่นนะครับเขาก็เลยมีกฎว่า ถ้าเกิดผู้ใดตีกันนะครับ ตีกันเนี่ยหมอลำหมอเศร้าด้วยครับ ตีกันเขาเอาขึ้นไปขังยิ่งกันเอารถพยาบาลมาใส่นะครับ ตายก็เอามูลนิธิมาเก็บครับ แล้วก็หมอลำกับบ่ปิดครับเขาก็เล่นไป ครับผม แล้ว ต้องจ่ายค่าหมอลำให้600,000 บาทครับ600,000 บาทเลยนะครับ ผู้ใดได้ขึ้นค้างคนเก่งนะครับ ว่าบ่ให้ปล่อยนะครับมือเศร้าเจอกันครับผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านจะเฮ็ดสัญญาแล้วก็ให้ผ่อนจ่ายตีห้าคนกหารหาครับนะครับ ฟังด้วยครับว่าเฮามวนซืนแล้วก็พี่น้องเฮาเนี่ยครับให้อยากให้มวนนะครับมื้อนี้สอดแจ้งไว้นำกันนะครับ ผมนะครับจะเฮ็ดงานนี้ขึ้นมาได้ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องบ้านโนนกอกทุกๆท่านนะครับคณะกรรมการบ้านโนนกอกทุกท่านแม่ครัวนะครับ ทุกท่านทุกท่านทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ลูกหลานเฮานะครับได้เฮ็ดงานนี้ขึ้นมานะครับ
อิหยังบุ อิหยังบุพี่น้อง
ผมก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับ สนุกสนานม่วนซื่นโฮเซลนะครับ ขออย่างอีกอย่างหนึ่งได้บ่ครับ ขออีกผมถือทุกงานเลยครับ ผู้ใดจับหำผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านปรับนะครับ ผมถือทุกงานเลยงานนี้ไม่ได้นะครับบ่ได้เก็บครับ ครับผมนะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะมอบไมค์ให้กับพิธีกรนะครับแล้วก็จะได้เชิญฝ่ายปกครองแล้วก็จะได้เฮ็ดพิธีเปิดต่อไปนะครับ ขอเสียงคนมักม่วนนะครับ ขอบคุณครับ
FC ผู้ใหญ่บ้านหลายหลายครับมือนี้เอาสวดๆในเพื่อนดีจะข้าวนะครับพี่น้องเอาอีกจักเดือนหนึ่งนะครับครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญทางฝ่ายปกครองของนะครับตำบลหนองนาค่ำนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่แต่ละหมู่บ้านนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติและก็เป็นสักขีพยานในการเปิดนะครับเปิดผ้าม่านในการแสดงหมอลำนะครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญฝ่ายปกครองนะครับเรียนเชิญฝ่ายปกครองนะครับ
คนล้นสนามเลยพี่น้อง เดินใหญ่ๆ
ลืมบอกเจ้าภาพหมอลำ
อ๋อครับ
<laughs> เจ้าภาพหมอลำมือนี้นะครับ คุณหมอคิมนะครับ คุณหมอคิมเพิ่นเนี่ยเป็นผู้จ้างหมอลำให้ได้ครับมือนี้ครับ ครับ นะครับเดี๋ยวถ้าบ่ได้คุณหมอคิมนะครับก็นึงเนี่ยหมอลำกับบริมีครับนะครับ แล้วเขาก็จะมีหมอลำใหญ่ๆทุกปีนะครับ ถ้าพี่น้องก็ตีกันนะครับเนาะ
ครับขอเรียนเชิญท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านผู้นำชุมชนนะครับมื้อนี้บริมาแต่บ้านโนนกอกนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในตำบลหนองนาคำมื้อนี้นะครับทุกหมู่บ้านก็ได้มาร่วมทำบุญนะครับมาทอดกฐินมาร่วมเฮ็ดกฐินสามัคคีน้ำกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่ทางฝ่ายปกครองนะครับของแต่ละหมู่บ้านนะครับจะได้มาปรากฏตัวบนเวทีนะครับเชิญเลยนะครับขอเสียงปรบมือนะครับขอเสียงปรบมือนะครับแต่ละท่านนะครับถึงเวทีนะครับเรียนเชิญเลยนะครับพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึงผู้ใดยังบ่ร่วมเฮ็ดบุญอย่าลืมเด้อทางเต็นท์สีขาวๆไฟแจ้งๆนะครับมา ร่วมนะครับเฮ็ดบุญกฐินต่อยอดกฐินสามัคคีสิทอดถวายวัดใหม่ชัยมงคลมื้ออื่นนะครับ พี่น้องอย่าลืมเฮ็ดบุญนำกัน ต่อยอดกฐินนำกันนะครับ ครับ เรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ทุกท่านนะครับให้เกียรตินะครับกับชุมชนโนนกอก และก็ให้เกียรติกับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนที่จะทำการเปิดการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มื้อนี้ถือว่าทุกท่านมาให้ความอบอุ่นใจกับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หลายคนได้ยินข่าวเห็นป้ายกะมาปูสาดถ่าแต่เว็นๆ ครับพี่น้องนะครับ นี่คือฝ่ายปกครองของตำบลหนองนาคำของเราทุกๆ ท่าน ทุกหมู่บ้านนะครับ ที่เดินทางมาร่วมในกิจกรรมบุญกฐิน บุญกฐินสามัคคีนะครับ แล้วก็เป็นบุญกฐินที่ยิ่งใหญ่ทุกๆ ปีนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ บนเวทีนะครับ วันนี้ท่านก็ให้ความอบอุ่นใจกับพี่กับน้องที่เดินทางมา ทราบว่าหลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัด มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ มาชุมชนโนนกอกอะนะครับ ได้ม่วนได้ซื่นนำกันนะครับ กะผู้ใดยังบ่เฮ็ดบุญกะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่คือนะครับ ตัวแทนฝ่ายปกครองนะครับ ทางผู้นำชุมชน อ้าว ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขออนุญาตนะครับ เข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดกันแล้วกันนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้อาวุโสนะครับ คุณพ่อคำปาน พลอยพุทธนะครับ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน เปิดหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงประจำปี 2566 ณ ชุมชนโนนกอก ขอเรียนเชิญครับ
ครับ ก่อนสิเปิดงานนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 นะครับ นายประเสริฐ พลชาลีนะครับ แล้วก็หมู่ 2 นะครับ บ้านโกยนะครับ ผู้ใหญ่ปู่นะครับ แล้วก็หมู่ 3 นะครับ สารวัตรมาแทนนะครับ แล้วก็หมู่ 4 นะครับ ผู้ใหญ่สมศักดิ์ พลชาลีนะครับ หมู่ 5 หมู่ 5 บ่มานะครับ หมู่ 6 นะครับ